อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ไม่ใช่แค่คาวิฟิลิป เจ็ดสตาร์ เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ปั้นไม่ไหว ไม่มีใครปฏิเสธว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดตลอดกาล แต่ขณะเดียวกันก็ใช่ว่าเขาจะสามารถรีดฟอร์มเก่งของนักเตะออกมาได้ทุกคน ถึงขณะนี้นายใหญ่เลือดกระทิงคว้าแชมป์มาประดับบารมีแล้ว สามสิบแปด รายการ จากการร่วมงานกับนักเตะชั้นดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมัยกุมบังเหียนบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และกับแมนซิตี้ อย่างไรก็ดีมีหลายสาเหตุที่ทำให้นักเตะบางรายไปได้ไม่สวยกับเป๊ป อย่างน้อยก็น่าจะมีจักเจ็ดรายต่อไปนี้ คาวิฟิลิป โดยปกติแล้วนักเตะจะใช้เวลาอย่างเต็มที่ก็ สิบสอง เดือน เพื่อซึมซับปรัชญาของเป๊ป แต่ผ่านมาจนถึงวันนี้แล้วไม่มีวี่แววเลยว่าอดีตสตาร์ทีมลีดเจ้าของค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์จะสร้างชื่อให้กับแมนซิตี้ได้ แม้เป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษอย่างน่ากังขา แต่ฟิลิปเป็นได้แค่ตัวสำรองของแมนซิตี้ เนื่องจากโรดี้กองกลางทีมชาติสเปน ระเบิดฟอร์มสุดยอดออกมาได้ พาทีมคว้าที่เป็นแชมป์ ทำให้อดีตพ่อค้าแข้งทีมยูงทอง ได้เล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแค่ หกร้อยสี่สิบห้า นาทีเท่านั้น มาเซโล บิเอลซารีดฟอร์มเก่งของเขาได้ ผมอยากทำแบบนั้นให้ได้กับคาวิเหมือนกัน แต่มันก็เป็นอย่างที่เห็น เป๊ปยอมรับกับสื่อหมาดๆว่าเขาปั้นฟิลิปไม่สำเร็จ มาริโอ เกอร์เซ่ กองกลางทีมชาติเยอรมันเป็นการเซ็นสัญญารายแรกของเป๊ปในทีมบาเยิร์นมิวนิก โดยเกอร์เซ่ถูกคว้ามาจากดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสิบสาม แม้เขาจะได้แชมป์กับเซอร์ต้าเจ็ดรายการ แต่เป๊ปก็ไม่สามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะออกมาได้ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป เกอร์เซ่ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสิบสี่ นัด ซัดไป สามสิบหก ประตู แต่โดยส่วนตัวและฟอร์มของเขาก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างอย่างที่ควรจะเป็น ในแง่ของเทคนิคเป๊ปเยี่ยมมาก แต่เขาใส่ใจกับเกม และไม่คิดถึงนักเตะนอกแผนของเขาเลย เขาไม่มีความเข้าใจ และความเข้าอกเข้าใจเป็นส่วนหนึ่งของโค้ชระดับโลก เกอร์เซ่เอ่ยเมื่อปี สองพันสิบแปด หลังย้ายกลับไปค้าแข้งให้กับดอร์ทมุนด์ ปัจจุบันดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด อยู่ภายใต้สังกัดไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เบนี่เบนาเตีย เป๊ปจ่ายเงิน ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ฉุดเบนาเตียมาเมื่อซัมเมอร์ สองพันสิบสี่ ทั้งคู่ร่วมงานกันที่บาเยิร์น สอง ปี แต่กองหลังทีมชาติโมร็อกโกก็ล้มเหลวในบุนเดสลีกา เนื่องจากไม่อาจยึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงของสโมสรได้ จากคำให้สัมภาษณ์เมื่อปีก่อนเบนาเตียวัย สามสิบหก ซึ่ง retire ไปแล้ว เผยถึงสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปได้ด้วยดี ระหว่างเขากับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นคนไม่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ฉันมนุษย์ เขาบอกกับผมว่าฉันซื้อนายมาฉันต้องการนาย นายมีคุณภาพอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันต้องการสิ่งนี้ ฉันจะสอนนายว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นายมาที่นี่เพื่อทำตามฉันบอก เราไม่อยู่ที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนกัน สลาตัน อิบราฮิโมวิช อิบราย้ายจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพบาร์ซ่าในปี สองพันเก้า สร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการลูกหนังอย่างหนัก เนื่องจากกองหน้าทีมชาติสวีเดน เป็นหนึ่งในดาวยิงดีที่สุดแห่งยุค และมันน่าจะเป็นการย้ายทีมที่ลงล็อกที่สุด อย่างไรก็ดีโชคร้ายที่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เป๊ป กวาร์ดิโอล่าต้องการสร้างระบบขึ้นมาใหม่ โดยมีลีโอเนล เมสซี่เป็นศูนย์กลาง ส่งผลให้อิบราเป็นแค่หัวหอกตัวสำรองของเมสซี่ ในเวลาหนึ่งซีซั่นกับเป๊ป ดาวยิงสวีดิชยิงในลีกได้ สิบหก เม็ด ซึ่งก็ต้องถือว่าน้อยหากเทียบกับจำนวนประตูที่เขาเคยทำได้ให้กับอินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน และปารีสแซงต์แชร์แมง โจเซ่ มูรินโญ่ตรงข้ามกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอย่างสิ้นเชิง หากมูรินโญ่เปิดไฟในห้อง เป๊ปจะปิดผ้าม่าน อิบราเขียนไว้ในหนังสือของเขา อเล็กซานเดอร์ เคลป หลังสร้างชื่อกับสตุตการ์ดต่อด้วยอาร์เซนอล เคลปก็ย้ายมาร่วมงานกับเป๊ปที่ถิ่นคัมป์นูในซีซั่น สองพันแปด สองพันเก้า แต่กุนซือสเปนไม่อาจรีดฟอร์มของกองกลางทีมชาติเบลารุสได้เหมือนกับเฟริกมากัสและอาร์เซนเวนเกอร์ ในที่สุดเคลปก็ค้าแข้งให้กับบาร์ซ่าซีซั่นเดียว โดยเป๊ปตัดสินใจปล่อยเขาออกไปแบบยืมตัวกับสามสโมสร ก่อนตกลงยกเลิกสัญญาด้วยความเห็นชอบในอีกสามปีให้หลัง ผมไม่เสียใจกับการย้ายไปที่บาร์ซ่า อย่างไรก็ดี หลังการอำลา ผมรู้สึกเสียใจอย่างจริงๆจังๆแต่บอกตามตรง ผมเป็นคนเดียวที่สมควรโดนตำหนิ มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปมหาศาล ผมไม่ฟังใครเลย ดานิโล กองหลังซัมบ้าอาจได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสองครั้งกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขากระเสือกกระสนในการค้าแข้งให้กับแมนซิตี้ ดานิโลไม่อาจยึดตัวจริงได้ ในที่สุดแมนซิตี้ก็ขายเขาให้กับยูเว่ ซึ่งเจ้าตัวก็สร้างชื่อกับทีมม้าลายได้ดีกว่า เป็นเรื่องจริงที่ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเป๊ปไม่ค่อยสู้ดีนัก เขาไม่คิดผ่อนคลายบ้างเลย เขาคิดแต่เรื่องฟุตบอลตลอดเวลา ผมคิดว่าตอนที่เขาอยู่บ้าน เขาคงให้ภรรยานั่งอยู่บนโซฟา ราวกับว่าเธอเป็นนักเตะในสนาม ดานิโลเผยกับสื่ออิตาเลียน ดิมิโทร ซิกินสกี้ เป๊ปทุ่มเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ คว้าเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติยูเครนมาจากชัคตาร์โดเนตเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันเก้า แต่นั้นก็ดีเป๊ปไม่อาจเรียกฟอร์มเก่งของเขาออกมาได้ และปีเดียวเขาก็ย้ายกลับสู่สโมสรเดิม ผมไม่อยากพูดเลยว่าผมเคยเล่นให้บาร์เซโลนา ผมแค่เคยอยู่กับบาร์เซโลนามันแตกต่างกันนะ เพราะการจะบอกว่าเคยเล่น คุณจำเป็นต้องเป็นส่วนสำคัญของทีม เชลซีพร้อมรับฟังข้อเสนอทีมที่สนใจกูกูเรย่าโดยทางเรอัลมาดริดมีแนวโน้มติดต่อขอยืมตัว แบ็กซ้ายสเปนย้ายจากไบรตันไปเล่นให้กับเชลซีด้วยราคา หกสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง แต่ผลงานโดยรวมก็น่าผิดหวังไม่เป็นไปตามที่สโมสรต้องการ แม้ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมามีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามติดต่อขอยืมตัว แต่นั้นการเจรจาก็ไม่คืบหน้า ท้ายที่สุดกูกูเรย่ายังคงต้องเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป ล่าสุด อี เอส พี เอ็น เปิดเผยว่าเชลซีเปลี่ยนท่าทีพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมที่สนใจแบ็กวัย ยี่สิบห้า และตอนนี้กำลังรอให้ทีม ลองยื่นราคาเพื่อให้ทีมดังลอนดอนพิจารณา ด้านมาดริดสนใจกูกูเรย่าแต่สื่อมองว่าข้อเสนอราชันชุดขาวเป็นแค่การยืมตัวเท่านั้น ผิดกับความต้องการของเชลซีที่อยากขายนักเตะด้วยสัญญาถาวร ปัจจัยสำคัญมาจากเชลซีต้องการปรับสมดุลด้านบัญชี หลังสโมสรใช้เงินเสริมทัพไปกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ตั้งแต่ทอดโบลี่เข้ามาเป็นเจ้าของสโมสร เบรนท์ฟอร์ดมองเพชรสันดาก้าของเลสเตอร์เป็นตัวแทนของเอวานโทนี่ หากโทนี่ตัดสินใจย้ายทีม มีรายงานออกมาต่อเนื่องว่าโทนี่อาจร้องขอให้เดอะบีทยอมเปิดทางปล่อยตัวออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราหากมีสโมสรใหญ่ติดต่อเข้ามาเพื่อสานฝันตัวเอง รายงานแจ้งว่าทั้งอาร์เซนอล เชลซี สเปอร์ และแมนยูไนเต็ดถูกโยงเข้ากับนักเตะ โดยเฉพาะสโมสรในลอนดอนที่ถูกยกเป็นตัวเต็ง ล่าสุดฟุตบอลทรานสเฟอร์เปิดเผยว่าเบรนท์ฟอร์ดเริ่มมองหาทางออกและเล็งตัวแทนโทนี่ไว้ล่วงหน้า ซึ่งมีชื่อของดาก้ากองหน้าจากเลสเตอร์ถูกยกให้เป็นตัวเต็ง ดาก้ามีข่าวย้ายทีมตั้งแต่ตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดกองหน้าแซมเบียยังคงเล่นในถิ่น King Power Stadium ต่อไป บวกกับสถานการณ์ที่ถูกเอนโซมาเรสกามองข้ามไป ทำให้เชื่อว่าหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ก็พร้อมหาทางย้ายทีมอีกครั้งเมื่อตลาดซื้อขายมาถึง นอกจากสโมสรในอังกฤษ รายงานทิ้งท้ายว่าเอซีมิลานสนใจดาก้าเช่นเดียวกัน แต่เลสเตอร์ต้องการค่าตัวนักเตะประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านยูโร เบนไวท์เป็นนักเตะรายล่าสุดที่มีข่าวกำลังจะได้รับสัญญาใหม่จากอาร์เซนอล เดอะกันเนอร์ประสบความสำเร็จในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแกนหลักอาทิเช่น มาร์ตินโอเดการ์ด กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ และบุกโยซาก้า ล่าสุดเดมิเลอร์เปิดเผยว่าอาร์เตต้าส่งสัญญาณให้บอร์ดบริหารหารือสัญญาใหม่กับเวนไวท์ ซึ่งแนวรับอังกฤษย้ายมาเล่นในเอมิเรตสเตเดียมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองหลังวัย ยี่สิบห้า ยังคงมีสัญญากับอาร์เซนอลไปถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก กระนั้นด้วยผลงานและความหลากหลายในการลงเล่น ส่งผลให้อาร์เตต้าต้องการปรับปรุงสัญญาให้ดีขึ้น ไว้ถนัดตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟแต่อาร์เตต้ามักใช้งานนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งแนวรับวัย ยี่สิบห้า ก็ไม่อิดออดและทำผลงานได้ดี เดมิเรอร์เชื่อว่าไว้พร้อมให้ตัวแทนดำเนินการเจรจา เพราะทางนักเตะก็มีความสุขกับการลงสนามให้กับอาร์เซนอล แถมที่ผ่านมาได้รับความไว้วางใจจากอาร์เตต้าอย่างมาก มาเตอุส นูเนสแข้งใหม่ของแมนซิตี้เปิดเผยว่ามีเควิน เดบรอยน์เป็นต้นแบบในการเล่นและเฝ้าติดตามดูผลงานมานาน นูเนสเพิ่งย้ายมาจากวูฟแฮมตันมาร่วมทัพแมนซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้ ลงไปแล้ว สาม นัดทำเป็นหนึ่งแอสซิสต์ กองกลางวัย ยี่สิบห้า เปิดใจถึงนักเตะที่ชื่นชอบในหลายปีที่ผ่านมาว่า นักเตะคนโปรดของผมในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็คือเควิน เดบรอยน์ เขาเป็นผู้เล่นที่ผมเฝ้าติดตามดูมากที่สุด ผมดูทุกๆคลิปวิดีโอของเขาทาง YouTube ผมชอบเขาในฐานะผู้เล่นจริงๆ หากพูดได้ก็คงบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากเป็น ผมดูวิธีการเล่นของเขา ผมชอบแนวคิดของเขา และเป็นเขาที่ผมต้องบอกว่ามีอิทธิพลต่อตัวผมมากที่สุด นูเนสยังไม่มีโอกาสได้เล่นเคียงข้างเดบรอยน์ เนื่องจากจอมทัพวัย สามสิบสอง มีปัญหาบาดเจ็บรบกวน และพักยาวมาตั้งแต่นัดเปิดสนาม